สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวมื้อนี้เนาะครับเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้หวยลาววันที่ 11 ธันวาคมครับวันจันทร์นะครับ เด่นศูนย์นะครับตามสูตรเด่นศูนย์รองเก้านะครับเพื่อนๆ ก็ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับเนาะหวยลาวเด่นศูนย์รองเก้ามื้อนี้ครับผมสี่ตัวมื้อนี้จับมามี9071แล้วก็9701ครับผมเลข4ตัวจับหมุนเนี่ยครับตามสูตร ลาวบ่เข้าหลายงวดแล้วก็ กำลังคิดสูตรใหม่เพื่อตามให้ทันนะครับผมเพื่อนๆก็งวดนี้ก็ฝากพิจารณาเบิ่งนะครับมักคอยตามนะครับสูตรใหม่ก็คือ3ตัวก็มี907 901นะครับ971นะครับเพื่อนๆ ก็ เลข4ตัวผมจับหมุนเลยครับคำนวณมาถ้าคือตัวคือเข้าไปเลยนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็2ตัวที่จับมาก็มี90 97 91นะครับผมแล้วก็0107นะครับผม เดี๋ยวนี้คือชุดเต็มที่ผมจับหมุนมาเนาะครับเนาะ เพื่อนๆฝากพิจารณาเบิ่งครับผมแนวทางหวยลาววันที่11มื้อนี้นะครับผมก็ชุดเน้นของมื้อนี้เลยนะครับผมเน้นเลข0กับเลข9นะครับ ก็90 97 07นะครับผมเน้นส่วนชุดรองจะเป็น0191นะครับแล้วก็17นะครับผมกับมื้อนี้ก็มีแนวทางหวยลาวมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับกดติดตามนะครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังมื้อนี้นะครับเนาะให้มีโชคมีลาภกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ